เรื่องของเยาวชนณตอนนี้ผมว่ามันมีหลากหลายประเด็นที่เราน่าจะได้เห็นแล้วแหละโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมแต่อีกด้านหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาวะเนี่ยมันมีหน่วยงานที่ช่วยกัน ขับเคลื่อนแต่หนึ่งในหน่วยงานที่ขับเคลื่อนแล้วก็วันนี้จะมาคุยให้เราฟังนั่นก็คือเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับทางคุณทักษิณบำรุงไทยนะครับหรือคุณต้นกล้าครับตอนนี้อยู่ในซูมกับเราครับสวัสดี
สานพลังสร้างสุขภาวะ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือ สช.
นะฮะถือว่าเป็น เรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะฮะเพราะว่าเป็นหัวข้อ Future Better Together ร่วมกันสร้างสังคมสุขภาวะใช่ไหมฮะ ครับอยากให้ทางคุณต้นกล้าเล่าให้ฟังนิดนึงว่าการที่เข้ามาเป็นเครือข่ายของ Next Gen เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับในครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายในการที่เราจะร่วมขับเคลื่อนประเด็นตรงนี้เป็นยังไงฮะเชิญครับ
เครือข่าย Next Gen นะคะ Next Generation ของสช.ปีนี้ก็ เชิญชวนเนาะนะคะคนทำงานด้านสุขภาพเด็กนะคะและเยาวชนนะคะในหลายๆกลุ่มเนาะไม่ได้พุ่งเป้าเฉพาะกลุ่มเครือข่ายที่ทำงานเขาเรียกว่าสายสุขภาพที่เป็นแบบรักษาเนื้อตัวร่างกายอะไรเงี้ยค่ะแต่ยังเป็นพูดถึงเรื่องกลุ่มคนทำงานในมิติอื่นๆด้วยเพราะว่าปีนี้เราเน้นหนักไปที่เรื่องปัจจัยกำหนดสุขภาพเนาะนะคะซึ่งปัจจัยกำหนดสุขภาพเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะคะแล้วก็คนที่ทำงานด้านเด็กและเยาวชนเองหรือแม้กระทั่งเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนหรือขสย.เองเนี่ยเราก็ทำมิติที่สนับสนุนแล้วก็หนุนเสริมงานที่เขาเรียกว่าไม่ได้สนับสนุนแค่เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่เท่านั้นก็ไปสนับสนุน
อืม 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 อืม
คนที่ทำงานด้านเด็กก็คือพี่ที่แบบ มีประสบการณ์มากแล้วอะไรเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าอายุจะเลยความเป็นแบบเยาวชนไปแล้วแต่ก็ยังทำงานด้านเด็กและเยาวชนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมก็คือถือว่าไม่ได้เฉพาะเยาวชนที่ทำกิจกรรมเท่านั้นคนที่ทำงานในด้านเด็กด้านเยาวชนก็ด้วยเช่นกัน
ด้วยเช่น
อยู่ในเครือข่ายนี้โอ้นะผมว่านี้ก็ถือว่าแสดงว่ากลุ่มใหญ่มากไหมฮะถ้าพูดถึงว่าในตัวของเครือข่ายตัวนี้
แต่พูดNext Gen Next Generation เนี่ยค่ะก็ถือว่ามีหลากหลายเครือข่ายเนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบมิติของเครือข่ายที่เป็นน้องสายสุขภาพเองอะไรเงี้ยค่ะนักศึกษาแพทย์นิสิตนักศึกษาที่เป็นสายสาธารณสุขศาสตร์หรือแม้กระทั่งคนที่ทำกิจกรรมด้านเด็กและเยาวชนในมิติอื่นๆได้ด้านการศึกษาด้านยาเสพติดสารเสพติดที่กำลังมาแรงเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบ
อืม อืม อ่า อืม
กระท่อมกัญชาอะไรเงี้ยค่ะที่เราพยายามจะพูดถึงประเด็นนี้ด้วยหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานด้านกลุ่มชาติพันธุ์หรือแรงงานข้ามชาติอะไรเงี้ยค่ะที่หมายรวมเป็นคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
อืม ครับ อืมโหแสดงว่ากิจกรรมนี้เยอะมาก
เยอะมากค่ะ
<laughs> ฟังแล้วดูแบบเยอะมากเยอะมากนะฮะอาจจะให้เล่านิดนึงเพราะว่าถ้าเอาในสโคปของประเด็นเรื่องของสุขภาวะเนาะที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยในส่วนของที่คุณต้นกล้าเนี่ยนะฮะอยากจะเล่าให้ฟังว่าตัวอย่างกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่เราทำที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีอะไรที่พอจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ฟังรายการบอกเล่า965อยู่ได้พอเห็นภาพครับเชิญเลยฮะ
ในส่วนของเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนเองเนี่ยค่ะเราก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่เข้าร่วมNext Generation ของสช.เนาะนะคะในส่วนของงานเราเนี่ยก็เราจะมีเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ด้วยกันทั้งหมด3ยุทธศาสตร์ด้วยกันที่เราเริ่มทำก็คือพยายามที่จะ
อืม อืม
ชวนเพื่อนๆที่คนทำงานด้านเด็กเยาวชนนะคะมาเจอกันเนาะเพราะว่าพอเราทำงานหน้างานของตัวเองแล้วเราก็โฟกัสการทำงานเฉพาะพื้นที่ของตัวเองเนี่ยแล้วมีเครื่องมือเฉพาะเนี่ยเราไม่ค่อยได้เอามาแลกเปลี่ยนประเด็นข้ามเครือข่ายกันเพราะว่าพอไม่ได้แลกเปลี่ยนประเด็นเนี่ยเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่ากลับไม่ได้กลับไปพัฒนางานตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะพอเราเปิดพื้นที่ในยุทธศาสตร์ที่1เพื่อที่จะเชิญชวนคนทำงานด้านเด็กและเยาวชนมาเจอกันเนี่ยทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนแม้กระทั่งแลกเปลี่ยนประเด็นเดียวกันแล้วก็แลกเปลี่ยนข้ามประเด็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้กันแล้วก็ได้หยิบเขาเรียกเครื่องมือดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
มาปรับใช้ในงานของตัวเองนะคะแล้วก็ในส่วนของศาสตร์ที่2เนี่ยเราพูดถึงเรื่องการหนุนเสริม
อืม อืม
กิจกรรมสร้างสรรค์แล้วก็ก่อให้เกิดพื้นที่สร้างสรรค์เพราะว่าเราเชื่อเหลือเกินว่า สุขภาพอะค่ะหรือสังคมกำหนดสุขภาวะเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงเรื่องแค่ปัจจัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะยังพูดถึงสิ่งแวดล้อมด้วยถ้าสิ่งแวดล้อมดีอะไรเงี้ยค่ะสังคมดีการเมืองดีเราก็เชื่อว่า
อืม อืม
ทุกคนจะมีสุขภาพที่ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนยุทธศาสตร์ที่3เนี่ยเราพูดถึงเรื่องการรณรงค์เนาะการรณรงค์มันนำไปสู่การเขาเรียกว่าการสร้างวิถีชีวิตเนาะหรือวิถีชีวิตเท่ากับวัฒนธรรมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะรณรงค์ออกแบบแคมเปญนะคะมันจะขยับแล้วก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดความตระหนักรู้จนนำไปสู่การสร้างนโยบายเงี้ยค่ะซึ่งตัวนโยบายสาธารณะเองที่ทางเครือข่ายเข้ามาร่วมกับทางสช.เนี่ยก็คิดว่ากลไกของสช.ค่ะเป็นกลไกที่พูดถึงเรื่องนโยบายสาธารณะแล้วก็พยายามที่จะสร้างคอมมิชเมนต์ร่วมกับสำหรับทุกคนเพื่อให้เกิดนโยบายที่เป็นของประชาชนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเสนอต่อรัฐในการที่จะแบบสนับสนุนให้เกิดการสร้างเขาเรียกสังคมสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม อืมครับถ้ากิจกรรมเนี่ยพอผมจะพอ ยกตัวอย่างได้ไหมสมมติว่าอย่างเช่นว่าพอถ้าดูเนาะเรื่องของสุขภาวะเนี่ยมันจะเป็นแบบเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายการดูแลรักษาตัวเองถูกไหมหรือว่าอาจจะใช้กระบวนการเขาเกี่ยวข้องถ้าเป็นความคิดสร้างสรรค์อาจจะเป็นศิลปะถูกไหมหรือว่าจะเป็นละครอย่างไหมมันเป็นในทิศทางอย่างนั้นไหมครับถูกไหมหรือยังไงเอ่ย
เข้าใจค่อนข้างถูกต้องค่ะเพราะว่าพอเราทำงานเครือข่ายเนี่ยเราไม่ได้มีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงที่เราจะสนับสนุนให้เครือข่ายเนี่ยทำไปใน
อืม
direction เดียวกันเนาะเราสนับสนุนเช่นแบบว่า
ครับ
ถ้าเป็น พื้นที่ที่ต้นกล้าดูแลเนี่ยก็คือพื้นที่ภาคเหนือเนาะเราก็จะมีกิจกรรมที่ผ่าน
ครับ
กิจกรรมงานละครกิจกรรมที่พูดถึงกิจกรรมชาวค่ายอะไรเงี้ยค่ะที่พยายามให้เด็กไปเรียนรู้
อืม อืม
life skill หรือสร้างทักษะชีวิตอะไรเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งกิจกรรมที่พี่ๆออกแบบให้น้องเนี่ยเป็นนักธุรกิจน้อยผ่าน social enterprise ที่พยายามออกแบบในพื้นที่หนึ่งหรือแม้กระทั่งกิจกรรมที่สนับสนุนดึงเด็กนอกระบบอะค่ะกลับเข้ามาเรียนในระบบผ่านกลไกการทำกิจกรรมค่ายร่วมกันหรือแม้กระทั่งการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ที่เป็นเกี่ยวกับการใช้บอร์ดเกมเนาะแล้วก็ใช้พื้นที่ของชุมชนเนี้ยค่ะเป็นคือช่วงโควิดเนาะเด็กไปเรียนไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยออกแบบกิจกรรมสร้างการเรียนรู้ผ่านบอร์ดเกมแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยออกแบบเองว่าอยากจะทำอะไรแล้วก็ผลิตบอร์ดเกมมาแล้วเราก็สามารถที่จะส่งต่อบอร์ดเกมเนี้ยไปให้กับพื้นที่อื่นๆอันนี้ก็จะเป็นงานเครือข่ายที่
อืม ครับ
เครือข่ายของเราทำอะไรเงี้ยแต่ส่วนในบทบาทของขสย.เองเนี่ยเราก็พยายามสนับสนุนงบประมาณแล้วก็หนุนเสริมกิจกรรมเหล่านี้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็จะไม่ได้หลงลืมว่าพอเราพูดถึงเครือข่ายอะค่ะมันจะมีจุดร่วมเนาะจุดร่วมเช่นแบบว่ารอบนี้เรามีภาวะที่สูญญากาศนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม ครับ อืม
กัญชากฎหมายที่มันยัง พูดตามตรงก็คือยังไม่ได้ชัดเจนอะไรเราก็ยังมีข้อกังวลว่าถ้าเราเป็นคนทำงานด้านเด็กและเยาวชนนะคะเราจะ
อืม
ป้องกันเด็กๆให้มันห่างไกลหรือทำให้สังคมเนี่ยตระหนักรู้ถึงข้อดีข้อเสียของการใช้
อืม
กัญชาหรือกระท่อมอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่ง รูปแบบของเครือข่ายเนี่ยเราก็พยายามที่จะพูดถึง สภาพแรงงานเนาะเพราะว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนทำงานภาคประชาสังคมก็เป็นแรงงานดังนั้นเนี่ยค่ะแล้วเราก็ไม่ได้รับค่าตอบแทนที่มันมากเพียงพอที่เราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพเราก็พูดถึง
อืม
พอเราทำงานหนักแล้วเราก็เป็นข้อต่อที่คอยเชื่อมชุมชนกับรัฐแล้วเนี่ยค่ะเราควรที่จะมีสวัสดิภาพหรือสวัสดิการที่ดีสำหรับคนที่ทำงานภาคประชาสังคมด้วยหรือแม้กระทั่งการออกแบบว่าเราก็มาชวนกันคิดนะคะว่าอย่างมีพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่กำลังพูดถึงว่าถ้าเราไม่พึ่งแหล่งทุนจากรัฐเนี่ยเราจะพึ่งแหล่งทุนจากไหนก็เลยกลับมาสะท้อนตัวเองว่าถ้าคนทำงานภาคประชาสังคมขยับตัวเองมาทำงาน
อืม อืม อืม
social enterprise มากขึ้นแล้วก็หาเลี้ยงตัวเองไปด้วยแล้วก็เอาราคาหรือมูลค่าที่เราหาเลี้ยงตัวเองเนี่ยมาทำงานภาคประชาสังคมต่ออะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเพราะว่าเราทำงานหลายระดับเนาะนะคะระดับที่เราสนับสนุนกิจกรรมด้วยงบประมาณส่งต่อให้เครือข่ายที่เคยทำกิจกรรมอยู่แล้วหรือเป็นเครือข่ายใหม่ของเราเนี่ยทำงานให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม
แล้วเราก็พูดเราก็ไม่หลงลืมว่าพอเราเป็นขบวนการเนาะเราเป็นเครือข่ายเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะพูดถึงประเด็นที่มันใหญ่มากขึ้นอาจจะเป็นถ้าเราสามารถปลดล็อกเรื่อง
อืม ครับ อืม
สวัสดิการคนทำงานภาคประชาสังคมได้เราก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยค่ะมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้นะมันเป็นบางอย่างที่บางครั้งคนที่ ไม่ได้เจอปัญหาแบบนี้เนี่ยมันก็จะถูกมองข้ามไปเนาะแต่ทั้งที่มันเป็นปัญหาเล็กๆแต่มันไม่เล็กสำหรับคนบางกลุ่มโดยเฉพาะคนที่แบบอยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเพราะว่ามันก็จะกลายเป็นข้อจำกัดที่ทำให้การทำงานเหล่านี้มันยากไปถูกไหมฮะแต่นี้ถ้าเราถามในแง่ของ เรื่องของการทำงานโดยเฉพาะของคุณต้นกล้าอยู่ในภาคเหนือเนาะภาคเหนือนี่17จังหวัดเนี่ยแต่ละจังหวัดมันก็จะมีพื้นที่ที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมมัน เชียงใหม่ก็แบบนึงเชียงรายแบบนึงแพร่แบบนึงใช่ไหมหรืออาจจะเป็นในจังหวัด โซนต่างๆเนี่ยต่างกันไปเลยเนี่ย การที่เราจะวางให้แต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันเนี่ยเราต้องวาง concept หรือว่าความเขาเรียกนะเหมือนกับแนวคิดยังไงให้มันเชื่อมโยงกันได้อาจจะยกตัวอย่างเฉพาะในพื้นที่ของคุณต้นกล้าก่อนก็ได้นะก่อนที่จะแบบขยายเป็นภาพรวมใหญ่ๆเชิญเลยฮะ
แค่ภาคเหนือเนี่ยก็ต่างกันแล้วเนาะถ้าภาคเหนือตอนบนเนี่ยเรากินข้าวนึ่งใช่ไหมคะแต่ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยเรากินข้าวเหนียวเนาะซึ่
อืม ถูก ใช่ ถูก
งแค่เรื่องก็ต่างกันแล้วภาษาวัฒนธรรมก็ค่อนข้างต่างกันแล้วก็ภูมิประเทศก็ต่างกันเงี้ยค่ะเหนือตอนบนก็จะเต็มไปด้วยพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สูงเนาะนะคะส่วนเหนือตอนล่างก็จะเป็นพื้นที่ราบอะไรเงี้ยค่ะภาษาก็ภาษากลางเลยหรือแบบออกแบบอีสานภาษาลาวหน่อยๆมีชาติพันธุ์เยอะภาคเหนือตอนบนก็เช่นกันอะไรเงี้ยค่ะถามว่าเรามีกรอบตายตัวไหมว่าเรา
อืม อืม ครับ อืม
จะทำให้เขาเนี่ยเคลื่อนขบวนไปในทิศทางไหนก็คิดว่าทุกคนมีอิสระในการเคลื่อนงานแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีปัญหาเฉพาะพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งแต่ถามว่าในพอเรารวมตัวกันในนามของเครือข่ายอะค่ะเราพยายามที่จะให้เรียนรู้กันแล้วก็ให้เห็นว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีข้อจำกัดมีปัญหาแล้วก็มีวิธีการแก้ของตัวเองเนาะแต่พ
อืม ครับ อืม
อเขามีหน้างานชัดเจนของตัวเองอะค่ะเขาก็จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ใช้วิธีการที่เคยทำมาแล้วก็ยังดำเนินต่ออะไรเงี้ยเนาะมันอาจจะทำให้ปัญหาบางอย่างมันปลดล็อกได้หรือแก้ไขปัญหาได้ก็ใช้ solution ที่ดีอะค่ะสื่อสารเรื่องนี้ให้กับพื้นที่อื่นๆแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเนี่ยค่ะเผื่อเพื่อนหยิบ
อืม
solution หรือวิธีการที่ดีเนี่ยไปใช้ในพื้นที่เขาหรือบางพื้นที่อะค่ะทำกิจกรรมแบบนี้มานานมากแล้วแล้วก็มันยังไม่ สร้างการเปลี่ยนแปลงสักทีปัญหายังคงเดิมเลยค่ะก็สามารถที่จะหยิบ
อืม
solution ของพื้นที่อื่นๆนะคะไปใช้ได้เพราะว่าเราคิดว่าทรัพยากรในพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็คนที่มีศักยภาพที่ทำงานด้านเด็กและเยาวชนในพื้นที่ก็ค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยค่ะการที่เราแชร์ทรัพยากรกันคือเราไม่ได้มองแค่มิติเรื่องเงินทุนเท่านั้นนะคะเรามองมิติทรัพยากรที่เป็นคลังความรู้แล้วก็เป็นคนด้วยเพราะว่าคนทำงานภาคประชาสังคมอะค่ะเรามี
อืม อืม
direction ชัดเจนเรามีเป้าหมายชัดเจนแล้วพื้นที่ที่มันเป็นเป้าหมายที่มันร่วมกันก็คือ เป้าหมายด้านเด็กและเยาวชนเพราะว่าพวกเราเชื่อว่าถ้าเด็กและเยาวชนเขาได้รับการพัฒนาที่ดีค่ะเขาก็จะเติบโตไปเป็นแรงงานที่ดีไปเป็นบุคลากรที่ดีของชาตินี้ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพอเราเชื่อแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็พุ่งเป้าไปเป้าเดียวกันก็คือทำงานด้านเด็กและเยาวชนซึ่งเด็กและเยาวชนก็มีหลายเฉดอีกนะคะมีหลายเฉดไม่ว่าจะเป็นแบบเด็กนอกระบบเด็ก
อืม อืม
พี่น้องชาติพันธุ์หรือพี่น้องแรงงานข้ามชาติอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
กลุ่มคนนี้ก็อาศัยอยู่ในพื้นที่เนาะหรือแม้กระทั่งเด็กที่เก่งมากๆแล้วก็ทุกคนก็เชื่อว่าเขามีศักยภาพในการดูแลตัวเองก็มักจะถูกหลงลืมหรือไม่ถูกเหลียวแลจากกลุ่มคนที่จะเข้าไปพัฒนาเด็กอ๋ออยากจะช่วยแต่เด็กหลังห้องเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะบางกลุ่มบอกว่าฉันจะช่วยเด็กหน้าห้องแนวคิดนี้ก็มีหลากหลายซึ่ง
อืม อืม
บางทีเราก็ทำให้เราโอ้ว่ะพอเราโฟกัสเฉพาะกลุ่มเด็กที่ เป็นกลุ่มเด็กเปราะบางเราก็ลืมกลุ่มเด็กบางกลุ่มไปอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้
อืม
งานเครือข่ายอะค่ะมันเป็นภารกิจที่ คอยหนุนเสริมแล้วก็สนับสนุนให้คนทำงานได้มาเจอกันและเรียนรู้กันแล้วก็หยิบเรื่องราวดีๆหยิบเขาเรียกพลังใจอะค่ะเพราะว่าพอเราทำงานพัฒนามันไม่ได้ทำวันนี้แล้วมันเสร็จวันนี้แล้วมันเห็นผลลัพธ์วันนี้นะคะงานพัฒนามันเป็นงานระยะยาวดังนั้นเนี่ยค่ะเราต้องใช้เวลาแล้วพอใช้เวลาเนี่ยเราเต็มไปด้วยความคาดหวังเนาะมันก็จะมีหกล้มบ้างผิดหวังบ้างแต่พอคนทำงานด้านเด็กได้มาเจอกันนะคะมันเป็นการเสริมพลังใจว่าอ๋อ
อืม ครับ อืม
ไปแพร่ไปน่านไปพิษณุโลกนครสวรรค์ไปอุทัยไปพิจิตรอะไรเงี้ยไปตากไปเงี้ยหลายๆจังหวัดเงี้ยเราโอ้ยังมีพี่ๆมีเพื่อนๆยังทำงานอยู่แล้วก็ยังเชื่ออยู่ว่าสิ่งนี้มันจะต้องทำอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดยั้งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า
อืม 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 อืม
ยังเป็นภารกิจที่เราจะต้องส่งต่อแบบรุ่นต่อรุ่นเนาะเพราะว่าเราเชื่อว่า ถ้ารัฐมันดีอะค่ะการพัฒนามันเราก็จะไม่ต้องทำงานแล้วแต่ตอนนี้มันก็เห็นชัดนะคะว่ารัฐเองเราก็ไม่ค่อยมีเสถียรภาพในการแบบสร้างการพัฒนาเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยก้าเลยคิดว่าถ้าภาคประชาสังคมยังมีพละกำลังกันอยู่การแชร์การแบ่งปันกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างต่อเนื่องและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม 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 อืมครับมันมีประเด็นหนึ่งเนาะที่เราต้องถามแน่ๆก็คือเรื่องของพอมันมีโควิด-19 เนี่ยตลอดที่ผ่านมาคือเอาง่ายว่า โควิด-19 เนี่ยพอมันเกิดมาทุกอย่างมันต้องปรับตัวหมดอะอย่างผมก็ต้องปรับตัวในการที่ต้องแบบทำงานออนไลน์ปกติอาจจะต้องแบบไปนั่งอยู่ในสตูดิโอหรือแบบนี้ถูกไหมฮะอย่างในคนทำงานในภาคประชาสังคมเองโดยเฉพาะเครือข่ายแบบคุณต้นกล้าเนี่ยมันต้องปรับตัวยังไงไหมเพราะปกติเนี่ยจากปกติถ้าเราต้องไปลงพื้นที่ไปเจอเครือข่ายไปทำค่ายเยาวชนหรือไปทำแบบเนี้ยมันต้องปรับตัวยังไง ที่เราจะต้องมาทำงานให้มันขับเคลื่อนไปข้างหน้าในระหว่างที่โควิด-19 ยังอยู่
เป็นสิ่งที่เราปรับตัวเยอะมากแต่เราก็พยายามเรียนรู้งานออนไลน์ด้วยแล้วก็พยายามพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นพยายามแบบอย่างน้อยก็ซูมหากันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามแบบออกแบบกิจกรรมให้มันเป็นกลุ่มย่อยมากยิ่งขึ้นเมื่อก่อนเราอาจจะเจอกันทั้งภูมิภาคเนาะเราก็อาจจะแบบ
อืม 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 อ่าใช่
จังหวัดใกล้ๆหรือภายในจังหวัดก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้มาตรการในการเขาเรียกว่ากำหนดแล้วก็ป้องกันโรคไปในตัวด้วยเพราะว่าเรายังเชื่อเหลือเกินว่าการทำกิจกรรม onsite ค่ะเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า
อืม
เราแบบเจอกันแบบ face to face เนาะมันได้สัมผัสทั้งอารมณ์ความรู้สึกได้พูดจาได้แบบมีการทัชกันอะไรเงี้ยค่ะงานออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม อืม
ช่องทางที่คอยเชื่อมว่าโอเคพวกเรายังทำงานอยู่เป็นการสื่อสารกันแต่ถามว่าจะให้มานั่งออนไลน์อยู่หน้าจอกันตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีพลังมากพออะไรเงี้ยค่ะการที่ได้กลับไปเจอกันบ้างในพื้นที่อะไรเงี้ยเราก็ใช้มาตรการแบบเขาเรียก วงย่อยเนาะอย่างต้นกล้าเองช่วงโควิดเนี่ยเรามีกิจกรรมที่เราจะต้องเจอกันแบบทั้งภูมิภาคอะไรเงี้ยค่ะเราก็
อืม อืม
ลดการเจอกันโดยการแบบ มาเจอกันไม่ได้ใช่ไหมงั้นต้นกล้าเดินทางค่ะเราก็พยายามแบบไปด้วยแบบทรัพยากรที่มีจำกัดไปแบบ
อืม
2-3 คนแล้วก็แบบขับรถไปแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เพื่อที่จะหาเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะแต่เราอาจจะไม่ได้เจอ
อืม
กลุ่มใหญ่แล้วก็ไม่ได้ทำตามเป้าประสงค์ที่เราต้องตั้งไว้เช่นแบบว่าให้คนอื่นได้มาเจอกันเนาะแต่อย่างน้อยเราได้ไปเจอเขาแล้วเราก็คอยเล่าเรื่องราวอะค่ะว่าอ๋อวันนี้
อืม อืม
มาจากเชียงใหม่นะตอนนี้เพื่อนเชียงใหม่เป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเนาะแล้วเพื่อนแบบ
อืม
ลำพูนเป็นยังไงบ้างแล้วก็คอยสื่อสารเรื่องราวเหล่านี้อะไรเงี้ยก็เป็นการลด ช่องว่างบางอย่างได้ในสถานการณ์โควิดเนาะแต่พอสถานการณ์โควิดเราเริ่มดีขึ้นเราเริ่มเจอมากขึ้นทุกคนเข้าใจมาตรการในการป้องกันดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะก็พยายามที่สนับสนุนให้ทุกคนมาเจอกันในระดับภูมิภาคมากขึ้นเนี่ย
อืม อืมนะฮะก็อย่างที่บอกว่ามันต้องปรับตัวไปหมดเลยเนาะแต่ว่าในข้อดีเนี่ยเชื่อว่าการมาเจอกันเนี่ยมันยิ่งทำให้การทำงานเนี่ยมัน เรียกว่ามันได้อรรถรสมากขึ้น <laughs> มากกว่าถูกไหม
ใช่ใช่มันแล้วมันเห็นหน้าค่าตามันได้สัมผัสได้นั่งทานข้าวได้แลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันดีกว่าออนไลน์เยอะเลย
นะ เออ เออ อืม ใช่ครับอ่ะพูดถึง Future Better Together ร่วมกันสร้างสังคมสุขภาวะในฐานะตัวแทนของ Next Gen คุณต้นกล้ามีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงบ้างรวมถึงข้อเสนอยังไงไหม
ข้อเสนอคิดว่าอันดับแรกอาจจะต้องขอบคุณทางสช.ก่อนเพราะว่าสช.ก็พยายามที่จะทำงานกับคนรุ่นใหม่ในหลายๆครั้งเนาะแล้วก็พยายามเปิดพื้นที่ให้ไปเป็น
อืม
คนออกแบบตัวกิจกรรมในของสมัชชาชาติด้วยอะไรเงี้ยครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่สช.เปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่เข้ามาออกแบบแล้วก็มีส่วนร่วมในการพูดถึงประเด็นนโยบายสาธารณะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าสิ่งนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ควรที่จะเกิดขึ้นที่สช.ที่เดียวเราควรที่จะเกิดขึ้นในทุกๆหน่วยงานของรัฐอะไรเงี้ยควรที่จะต้องพูดถึงประเด็นการผลิตเขาเรียกว่าการผลิตคนรุ่นใหม่ในแต่ละหน่วยงานได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
กำลังสำคัญในตอนนี้ค่ะเพราะว่าคนรุ่นใหม่มันจะมาพร้อมกับความใหม่เนาะมีแนวคิดมีวิธีการแต่สิ่งหนึ่งที่ยังขาดเลยคือความต่อเนื่องหรือแรงสนับสนุนเนี่ยค่ะสช.
อืม
เป็นพื้นที่หนึ่งที่พยายามเปิดพื้นที่ให้กับคนรุ่นใหม่เข้ามาออกแบบเนาะแต่อาจจะติดขัดเรื่องความต่อเนื่องด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีเราทำ1ปีจบพวกเราก็หายไปอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่างานพัฒนาอย่างที่กล้าบอกตอนต้นนะคะมันต้องทำอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็การสนับสนุนควรจะต้องอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยค่ะในฐานะแบบ
อืม
อันnext gen รุ่นต่อไป future best คือถ้าคุณนึกถึงอนาคตอะค่ะแล้วคุณอยากที่จะให้อนาคตมันดีอะค่ะดังนั้นเนี่ยการพยายามพูดถึงทุกคนโดยที่แบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วพยายามเก็บเกี่ยวทุกความเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่
อืม
วัยทำงานหรือแม้กระทั่งกลุ่มวัยผู้สูงอายุอะไรเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าความเห็นของทุกคนเนี่ยสำคัญแล้วควรที่จะต้องเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านี้ไว้ด้วยเงี้ยค่ะ
อืมครับนะฮะเพราะว่ามันแน่นอนว่าเราเนี่ย อาจจะไม่ได้ณวันหนึ่งเราก็ต้องกลายเป็นรุ่นเก่าแต่คนที่จะขึ้นมาแทนก็คือรุ่นลูกรุ่นหลานเรานี่แหละที่เขาจะต้องมาขับเคลื่อนสังคม
ใช่
ต่อจากเรานะฮะว่าจะไปที่ทางไหนยังไงเราอาจจะเป็นแค่คนที่กลุยทางไว้ให้สุดท้ายคือเราต้องให้เขานะเป็นคนเลือกเองถูกไหมฮะอ่ะสุดท้ายอยากฝากยังไงไหมเผื่อคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยากจะไปติดตามในเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนเนี่ยหรือว่าช่องทางต่างๆมีช่องทางให้ติดตามไหมครับคุณต้นกล้าฮะ
เรามี Facebook Fanpage ค่ะก็คือใช้คำว่าขสยเนาะเป็นตัวย่อนะคะก็เครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนค่ะแล้วก็ในส่วนของ
อืม อืม
งานของ Next Gen เนี่ยค่ะของสชเนี่ยก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการแบบรวบรวมเพื่อนสมาชิกคนทำงานด้านเด็กและเยาวชนรวมถึงน้องๆที่เป็นด้านทำงานด้านเด็กเยาวชนในหลายมิติที่พูดถึงแบบปัจจัยกำหนดสุขภาวะด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะ รวบรวมมาเพื่อที่จะขอความคิดเห็นแนวคิดรวมถึงออกแบบนำไปสู่การเป็นเจ้าของนโยบายสาธารณะชุดๆนั้นเองด้วยเงี้ยค่ะ
อืมครับถ้าในฐานะคนที่เป็นคนทำงานเนาะภาคประชาสังคมแบบนี้อยากให้กำลังใจคนที่ทำงานอยู่ในเครือข่ายเดียวกันหรือว่ากำลังอยากจะเข้ามายังไงบ้างไหมฮะยังพอมีเวลาสักนาทีหนึ่งเชิญเลยครับ
อ๋อจริงๆให้กำลังใจทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบหน่วยงานไหนก็ตามอะไรเงี้ยเนาะหน่วยงานภาคประชาสังคมเองก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนที่ทำงานใกล้ชิดภาคประชาชนในระดับในอย่างใกล้ชิดเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นข้อต่อที่ดีในการแบบเชื่อมกับงานของรัฐด้วยอะไรเงี้ยค่ะสิ่งที่หรือแม้ใครที่อยากจะกำลังจะเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็คาดหวังว่าถ้าคุณเข้ามาแล้วก็เราไม่ได้เราต้องการ ทุกแรงกายนะแล้วก็ทุกความคิดเห็นนะคะคิดว่าทุกคนสำคัญหมดนะคะแล้วก็หวังว่า
อืม
งานพัฒนานี้มันยังจะมีต่อไปเนาะแล้วเราก็หวังว่า รัฐอาจจะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สนับสนุนงานภาคสังคมมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะในมิติไหนก็ตามหรือควรจะพูดถึงเรื่องการสนับสนุนสวัสดิการหรือสวัสดิภาพของภาคสังคมมากยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
อืมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณต้นกล้ามากนะครับเดี๋ยวมีโอกาสชวนมาคุยกันใหม่นะวันนี้คุยสนุกมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับนะฮะคุณทักษิณบำรุงไทยนะครับหรือว่าคุณต้นกล้าครับเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนขสยนะฮะเอาลองเข้าไปติดตามกันดูได้นะครับ